นี่
อันนี้นะคะ
นี่นะคะเราก็จะมากินข้าวกันเนาะ
นี่ค่ะ ก็มากินข้าวกับฟัง
มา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 
ฝั่งมุกดาหารสวัสดีค่ะ คุณบุ๊กออนนะคะ
มากินข้าวด้วยกันเนาะ
อยู่มุกดาหารเขาก็กินข้าวแบบ
โอ้ยเป็นตาแซ่บแกงหน่อไม้นะคะคอยบ่กินดอก
อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
กินปลาปูนปลาเก๋า
แบบอร่อยเลยนะจัดชุดใหญ่เนาะค่ะเนาะ เราได้แกงหน่อไม้กับปลาแห้งไปนะไปกินนะแม่สินได้กินแปลปลาแห้งแล้ว
อ่าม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 า มาเด้อมาเด้อ เอฟซี
อ่ากินแล้วก็บอกต่อด้วยว่าอร่อยไหม
อร่อย
นี่ค่ะ โดยละ
อืม
เคี้ยวได้ไม่ได้กุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่นะ
อร่อยมากเลยค่ะมันมันมัน
อืม
สั่งซื้อได้นะคะ
จะได้ที่แบบว่า ทอดออกมาแล้วก็ ร้อนๆนะเนาะ
อืม
มันจะกับข้าวร้อนๆเนาะ อร่อยแต่นี่มันเอาไว้ เดี๋ยว
กรอบอยู่
อืมกรอบอยู่เนาะ กรุบกับกรุบกับเนาะ
อืม
นี่นะ
เขาข่อยมันก็บอกเอามาถึง
เดี๋ยวเอาไว้ให้ละกินข้าวค่อยแล้วเจ้าจะได้สีมาเตะแทนบัดนะ
เขาข่อยก็บอกอุ้ยบ่ดอกให้มันบอกงาม
ฮะ
มันบอกงามเขาเจ้ามันงาม
ฮะ เอาย่องกินของเฮาอีกบัดนี้
อืม
เอฟ ซี เอ้ยข้าวเจ้ามันงามมาจ้ะสวัสดีค่ะคุณบุ๊กออ่าคุณบางออนนะคุณบุ๊กออนมาสันคุณมิฟูสวัสดีนะคะกินข้าวเด้อค่ะเด้อค่ะ
มาเด้อมาเด้อ ปลาแห้งกินข้าวกับมือนะ
กินข้าวค่ะกินข้าวมาดูยาละกินข้าวนะ
มาค่ะ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันนะคะ
ไม่สอนนะปอนเนาะ
เนื้อบอลบ่เอามามันซ่อนอยู่ในอันบอลล่างถ้วยนี่
หนูบ่เห็น
เพิ่นบ่เห็น
มันมืดหนูย่านผีกับบ่แห้งแล้ว
เรียนไปเรียนมา
เพิ่นบ่ฮู้บอลเปิดไฟเนาะเพิ่นงมมาเลยมันบ่
แม่น
โอ้ไปหางมแนวกินมาติ
อืม
โอ้ยบ่แม่นว่าเพิ่นไปซำเดียวนะไปหางมเถอะเนาะ กว่าสิได้กินได้งมเอา
<laughs>
อันนี้คือบอก
เด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าว ทางมุกเขากินข้าวอาหารแล้วอย่างแต่เรากินอย่างเดียวนะ
เพราะเขากินอย่างพอเพียงเนาะ
เรากินเพื่ออยู่
อืม นี่เราก็กินแกงหน่อไม้กันนะคะ
สงสัยป้าฮันนี่ไม่กินเผ็ดหรือเปล่า
เอาคน
อืม ป้าขึ้นชื่อเหมือนกันนะ
เอาขึ้นก่อน
เอาก่อนเอาอย่างนี้โอ
โอ้โห อันนี้นะคะ
้
<laughs> ช้อนสมัยใหม่นะคะนะคะ ก็โชคดีนะล่ะหน่อไม้เรามันอันนี้เยอะอยู่
แบบนี้เลยนะคะ
อืม
มิติใหม่แห่งการกิน
อืม
แกงหน่อไม้ นะคะ มันจะเราจะสูดน้ำยังไงล่ะมิ
ไม่ต้องจูดบุก
ไม่ได้สูตรบ่
แกงหน่อไม้เนี่ยต้องสูดกินน้ำเนี่ย
เอ็นเดี๋ยวดังเถอะว่า
<laughs> หมดแล้วลมมันผาด
เดี๋ยวค่อยสิไปหาลักของหนูนาให้
อืม
รักก็อยู่ในที่นั่นแน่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 นั่นนั่น
วันนี้ก่อน ของหนูนาเนี่ยยังไม่ล้างเลยเนาะ
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเนาะค่ะเนาะ
มันจะรักซอสก็ มีแต่อันหนักๆเด้ออย่ารักเอาอย่ารักเอาเพิงเด้อ
เป็นหยัง
ช้อนหนูนานี่แหละ
เหรอ
อ้าวมีแต่อันหนักๆเด้อ
อืม
ของยี่ห้อ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำกันค่ะกินปลาแห้งนะ
กูแล้วผัดกุลับ
เนื้อมาหลายอันแล้วจักมันเหียไปใจเบิด
อืมของเขามัน
อ๋อต้องถือปลาใส่พัดมาหาเอา อันนี้ก็ของกันนี่ก็ของกันตัว อืมมันมาหาย่อมย่อมแล้วก็มันก็เอาไป
กินข้าวไปก็
พอมันบอก
เว้ากันไปนะคะ
ทำเราของมันก็เออของเศร้าสิ
อ่าขอบคุณนะคะทั้งสามสิบ ท่านสวัสดีค่ะคุณอ่าวันลบนะคะสวัสดีนะคะเสียงไม่ตกว่าสันเอาเสียงเสียงไม่ตกบ่
โทรศัพท์ไล่
ก็คืออะไรล่ะบัดนี้
อืม
เลย
ฮัลโหลค่ะ
กินเขา
ใครทำแล้วเหลือแต่เจ้าหาลาหมูมาเดี๋ยวนี้หามุงทุกอย่างมาแล้วแล้วถ้าคอยพอนยังก็แล้วหลายยกเลยได้นี่ฮะ คอยแดนใส่อันหางเครื่องอันป้าไม้คอยก็แดนแล้วเห็นยังไงคอยก็เฮ็ดแล้วแต่ยังบ่เจ้ามันบ่ฮอดนี่ฮะ
เลิบเลิบบ่
อืมเจ้าฮอดสิใดแล้วเดี๋ยวนี้ อ่าโอ้ย คอยเต้นมันสิจักรอบระบาดนี่ฮะ ฮอดอุดร โอ้ยดอกไม้เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกอ้าวก็จะกินข้าวท่าจ้ะ
คอยละว่าสิ
ถือมาอยู่บ่พอห่มหนาวหนาวได้
ซุมนั่นบ่มาป้อนคอยว่าสิเอาแถวนี้รถสิได้ป้อนคือกันนั่นแหละแต่มาห้าโมง
ฮะ หนาวมากเลยอย่าลืม
เอาพวกมันมาอยู่
เออแล้วแต่
นั่นบอกก็ แต่ว่ากินข้าวแล้วมาบอก
มันหนาว เอาเอาเอาว่าไป มันหนาว
มาค่ะกินข้าวกับปลาแห้งเนาะ
ฮะ ไปวันไหน
อืม
เออถึงพรุ่งนี้ก่อนค่อยคุยมันยังไม่ถึงพรุ่งนี้อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยอะไรที่ล่วงหน้าตอบไม่ได้
<laughs> มาค่ะมาค่ะ
มาให้เห็นกันก่อนว่ะ
กินข้าวก่อนเด้อ
เห็นว่า
มาถึงก่อนมาถึงก่อนมากินข้าวมา
ฮะ อะไรนะ ฮัลโหลว่าไงนะ
พี่แมงกินข้าว
มึงก็จะถามล่วงหน้าเลยนะ ทุกอย่างมึงถามชอบถามล่วงหน้าจังเลย สวัสดีค่ะ มามามากินข้าวกินข้าวด้วยค่ะ คุณบุ๊กเอาลืมใส่ไมค์อ่าสวัสดีค่ะ
อิ่มแล้วปอนเนาะ
อืม
น่าจะละก็อิ่มแล้วนะคะ
ป้าฮันนี่บอกหนูตักมาถ้วยใหญ่ๆมันจะหมดไหมล่ะเนี่ย
ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ อ่ามด
หมด
อ้าว โคป้าฮันนี่ฝูงใหญ่มาก <laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะน่ารักมากนะคะ อ่า อะไรนะ เลี่ยง สามชั่วโมง เห็นท่าจะแย่แน่ <laughs> โอ้ยเอาป่านนั่นเลยบอกป้า ว่าไปแต่มีแห้งเนี่ยเนาะ โคโคพุงใหญ่ ว่าแบกลอยลอยโตเลยบอกโคเนี่ยอ่าฮะโคพุงใหญ่ว่าจันนะ บอกสามชั่วโมงก็บ่จบเด้อมันนะ
โคตรโคตรแล้ว
พ่อบอกกับพ่อเพิ่นเบิ่งไปเพิ่นก็สิคอมเมนต์มานะ โอ้ยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ดูโฆษณาให้นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่ก็ดูน้องปอนกินข้าวไปนะคะ อ่าเราหันมาทางนี้นะคะ น้องปอนสงสัยจากสามชั่วโมงก็บ่อิ่มคือจะเว้าหั่นละ <laughs> พอๆกับโคค่อยนั่นแหละ
อืม
อ่ะฝั่งโน้นนะคะ ก็มีพี่
ปอนก็กินอะไรก็คิดนะลูก
ซีซีบอก ซีซีอ่ะพี่โตธนวัฒน์เนาะ
คิดว่าอร่อยกินไปเลยบอก
คิดคิดว่า
อืมมามามาค่ะ
กูก็ได้กิน เหมือนเขา
อิ่มแล้วนะคะ
คิดว่าคิดคิดถึงตัวนั้นแหละ
อืม
ที่เราดูที่โต๊ะนั่นแหละ
มันเยอะสิ ของเรามันมีแค่อย่างเดียว
อืมอันนี้เป็น เป็นอะไรอะไรก็ว่าไป
อาหารอีสาน
เผื่อน้องปอนจะได้มีแรง
สันเลิศ
เขายังไม่อิ่มเลยอ่ะ
เหรอ แม่นบอก
แมนดูเบิ้งอยู่นี่
วู้โอ้โหรู้เห็นว่าได้กินจะไร เหลือมาให้ในเด้อ
แนวแซ่บ